เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะผมก็จะมา เคลียร์ภารกิจนะครับ Ultimate Red Zone ด่านที่หกนะครับต้องบอกว่าเราทำมาทุกด่านแล้วเราจะไม่ทำให้มันจบมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมวันนี้มากับด่านที่หกนะครับก็ด่านที่หกนะฮะ จะเจอกับทางด้านของบิลนะครับผมท่านบิลนั่นเองนะครับก็จะมีการเปลี่ยนร่างได้สองร่างนะแต่จะมีแค่หนึ่งพลังชีวิตนะครับก็เป็นสีม่วงก่อนร่างแรกแล้วก็จะเป็นสีแดงถ้าเกิดเกรดมันเต็มถ้าผมจำไม่ผิดเหตุผลที่ผมรู้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเออตอนที่ผมกำลังนั่งเล่นอยู่ผมก็ไปเล่นเผลอไปเล่นครับแล้วก็ ไม่คิดว่าจะผ่านนะครับผมเออแต่มันลืมอัดคลิปไงได้เรื่องเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาจัดสักอีกรอบนึงเนี่ยอันนี้คือทีมที่ผมเอาไปเล่นนะ <laughs> ผ่านเฉยเลยคือยังเล่นแบบลองเล่นเล่นดูมันผ่านเฉยเลยเว้ยก็เดี๋ยววันนี้มาอัดให้มันดีๆไปเลยนะฮะก็ผมทีมที่ผมเตรียมมาประมาณนี้ครับก็อยาก อยากใช้ฮิโรดิการมากอันนี้พูดจริงนะคือแบบเปิดได้เนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ใช้นะมันต้องใช้ครับแล้วก็แทรกทางด้านของโกคูตัวนี้กับโกจิต้ามาหน่อยดีกว่าเพราะว่าไม่รู้จะเอาตัวอะไรลงแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดโบลี่สีเหลืองได้ได้ อี ซี เอ น่าจะหยิบมาแทนนะครับแล้วก็ ยังหาทีมที่มันลงตัวให้กับทางด้านของโบลี่ไม่ได้เลยนะครับผมก็ใช้ทีมนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับต้องบอกว่าโอ้โหโบลี่นี่ แค่แปลงร่างนะครับแค่แปลงร่างโลกก็เปลี่ยนผมกล้าพูดคำนี้เลยแปลงร่างดีมันโหดที่เป่งเลยอ่ะโอ้โหใครมันจะเอามันลงวะจริงๆนะผมเล่นเล่นเลโซนอ่ะ แล้วผมรู้สึก ถ้าเกิดโบลี่ผมแปลงร่างเมื่อไหร่คือแบบไม่รู้ว่าไม่ ไม่คิดถึงว่าเราจะแพ้เลยนะเออแต่เดี๋ยวพูดมากนะเดี๋ยวไปเล่นด่านจริงเดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นยังไงโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับ จริงนะคือแค่โบลี่เราแปลงร่างครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะก็มีสูงแล้วต้องบอกวันนี้มันโหดจริงโบลี่อ่ะ ไปลุยเปิดเพลงหน่อย เออขอเปิดเพลงหน่อย ไปลุยเลยครับ เออ โอ้โหอย่างเท่ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อฮิโรดิการตกใจ เฮ้ยผมไม่เอ้ย มาว่ะฮิโรดิการผมมาว่ะ โอ้ ยังตึงนะเพื่อนผมบอกเลยยังตึง เอาฮิโรดิการไปแทงดีกว่าเออแล้วก็เอาไอ้นี่นะเพราะว่าไงผมว่ามั่นใจเนี่ยผมมั่นใจในฮิโรดิการนะครับ ว่าแทงอยู่ ปะ ปานนี้ หลบโชว์เรื่องที่เอ้ยเอ้ยหลบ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  เออ ไงเล่า ของจริงฮิโรดิการผมอะหัวเสียวเหลือเกิน เออโอ้โหถึก ไอ้โบลี่ แปดล้านสาม เราต้องรู้สึกจะต้องตีโหมดให้มันเป็นฟูลี่นะครับมันถึงเป็นสีแดงอ่ะผมจำไม่ผิดนะ ยิ่งเราตีมันก็จะยิ่งแบบโกรธไปเรื่อยครับท่านบิวถ้าเกิดเต็มเมื่อไหร่เนี่ยฟูลี่อ่ะข้างซ้ายมุมบนอ่ะมันจะเป็นสีแดงนะครับ อืมอืม โหแล้วบัวโบลี่ตียับเลย แล้วโบตี้เราตียับเลยครับ ไป โกคูตัวนี้แม่งแบบ มันต้องมาว่ะเขาเรียกว่าอะไรประกันชีวิตแล้วกัน <laughs> โอ้โหตีไม่เข้าเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
神が行えば善となる
เอ้าต้องมาดูซามาเก๊กรออีก
人が行えばこれ皆悪となり罪となるのだ。
เออรู้แล้วว่ามึงเก่งอ่ะเพื่อน อืม ซามัสมันต้องโดนกระทืบนะแต่เสือมึงตายว่ะซามัส ในพูดตรงๆนะจากใจนะเพราะว่าแพ้สีด้วยยังไงล่ะอย่าพึ่งเลยเพื่อน ไปเก็บ stack วันอื่นนะ ไปเก็บข้างหลังไปเออ save ก่อน <laughs> ไม่อยากตายน่ะโอ้ยสามหมื่นสามหมื่นห้า อุ้ย นี่ขนาดเรามีการออยแท็กนะ โอ้ถ้าเอาสามารถไปแทงนี่น่าจะเจ็บตัวเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้ ปึ้งเข้าไป โคตรแรง ตีรัวมาก ตีสะใจมากครับ ดูดิ ดูดิโอ้โหโบลี่มัน มันมันจะตีรัวไปไหนครับบางครั้งคือแบบปล่อยจอยอะปล่อยมันมันก็เล่นเดี๋ยวมันก็ตีจนตายไปเอง ดูดิ โอ้ยมาเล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 ย เออไม่เข้าครับ บอกเลยว่าไม่เข้า อุ้ย เจ็บนะเว้ย เดี๋ยวซามัสฟ้าเราแปลงร่างก่อนนะ โอ้โหไม่เข้าเลย เฮ้ย โชว์เลยโกจิต้า ไปโชว์เลยเพื่อน เออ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  เออมีเพลงด้วยเหรอ <laughs> มีเพลงด้วยเหรอ What the เฮ้ย โอ้ยหมดการจะตาย เฮ้ยผมรู้ว่ามีเพลงด้วย <laughs> เกือบแล้วกู อะไรครับนี่ โอ้โหมีเพลงด้วยปิดแทบไม่ทันเลย โอ้ดูเหงาๆไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน โอ้โห มีเพลงด้วย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องระวังแล้วนะครับมีเพลงแบบนี้แล้วว่าด่านสุดท้ายก็มีใช่ไหม ตอนผมเล่นผมปิดเสียงนะ เลยไม่รู้ว่ามีเพลง อือหือ โอ้แต่โกจิต้าเมื่อกี้โดน โดนกระทืบไปแปดหมื่นกว่านะครับเกือบไม่ไหวเหมือนกันนะ สายออยแท็กยังไม่แข็งพอนะ เกือบตายครับ ไอ อืม โอเคฮิรุริการ อย่าโดนนะลูก ฮิรุริการลูกอย่าโดนลูก เออสวย มาครับโบอ่าโบลี่อะไรบิวท่านบิวแปลงร่างแล้วครับ เป็นร่างฟูลี่นะ อ่ะโอเคแล้วก็แปลงร่างเหมือนกัน สวยงามครับ เฮ้ยเรามีตายเกิดใหม่วะเพื่อน แต่เราจะใช้ทำไมครับเออ เราไม่ต้องใช้หรอกนะ เราไม่ใช้ บอกแบบนี้เราไม่ใช้ครับ ไป เออ อุ้ย สามหมื่นตีแรงมาก เจอไปสิบล้าน อือ สีแดงก็เสร็จโบลี่ดิครับแบบนี้ <laughs> อือ บอกเลย บอกเลยนะสีแรงก็เสร็จโบลี่ดิครับ อืม โอ้โหนี่ขนาดตีกันชับเลยเนี่ย ท่านวิวถึกมากเพื่อน โอ้ยสามารถไหวปะเนี่ย หมายสามารถไม่น่าตายนะสามารถเราชนะสี่นะฮะ เจือดเข้าไป อีกทีหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหสองหมื่นอะคือไม่น่าตายไม่หรอก <laughs> ไม่หรอกนะ โอ้โห สี่แสน เดี๋ยว โคตรแรงนี่ถ้าเกิดผมไม่เอาโกคูมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันแรงเกินไปปะวะ โอ้โห โกคูช่วยด้วย
オラのために。
มันไม่มีเพลงอ่ะมันเลยดูแปลกๆ <laughs> เออเหงาๆเลยนะ อืมนี่นะโกคูโอ้โหนี่แหละครับเอาโกคูมาพูดแบบนี้แหละ หือ เกือบไปแล้วครับเพื่อน โอ้โห เกือบไปแล้วนะ ไปครับ เพราะฉะนั้นไปเลยครับ เออผมว่าเพลงมันก็แปลกๆกันเนาะ <laughs> เออ เปิดโดเมนหน่อยเพื่อน กลางอาณาเขต เรียบร้อยครับโบลี่ผมกลางอาณาเขตเรียบร้อยแล้ว อุ้ยเราจะ เราจะรอดไหมอะ ผมว่าโกจิต้าน่าจะตายครับเพื่อน <laughs> เราใช้เทมก่อน เฮ้ยโกจิต้าเหรอ เฮ้ยน่าเรามีการ์ดออยแท็กนะเราจะกากขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่หรอกมา ลองดู ไป โอลี่ช่วยหน่อย อู้แต่แต่ลืมไปว่ากลางอาณาเขตแล้วโกจิต้าจะโดนตีแรงขึ้นครับ สิบเปอร์เซ็นต์ กูเหลือจะเชื่อเลยสิบล้าน อืมโคตรแรง แรงจัด ต้องบอกว่าตอนที่ผมเล่นตัวของเพื่อนน่ะแม่งยิงเพื่อยิงไปยี่สิบสี่ล้านเลยนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ล้านโคตรแรงเลย ไม่รู้ตัวของเพื่อนมันจะยิงแรงไปไหนนะฮะ อืม อืม โอ้โหดูดิ <laughs> เมื่อทำให้ตายยับเลย อืม เฮ้ย โอ้จะออกมาดูนะครับโกจิต้า อืม ยิงเข้าทุกสี่โว้ย ไอ เรามีการ์ดนะเรายังมีการ์ดอยู่นะ มีไอเทมด้วยนะ ไม่น่าตายหรอกมั้ง <laughs> เสียวอ่ะ อืม เฮ้ยไม่เข้า ไม่เข้าเลยครับไป สามัด เหลือมึงแล้วเพื่อน เออ สวยงาม เฮ้ยมาว่ะ ที่ฤดูกาลผมมาว่ะเอาดิมาที่เจอกัน เออเอ้ยแต่จะแปลงร่างทำไมวะในเมื่อ ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีป่ะ เพราะไงเราเอาโบลี่ไปแทงอยู่แล้วครับ แปลงร่างหมดเลย จบเกมไปเลย
正義の光を
จบเกมครับ
我を打て。悪を滅せぬ弱き神は不要なり。
เออ ไปเลยสามารถ เอาเขาดิ เอาเขาไปดิ ไป มา ไป ตายไหม อืม ปึ้งเข้าไป น่าจะจบแล้วนะผมว่าน่าจะจบแล้ว อืม แค่โบลี่แปลงร่างครับ <laughs> แค่โบลี่แปลงร่างเลยทำไมไม่เอาให้มันตายล่ะ โอ้โห สี่ล้านโคตรแรง ปึ้ง เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ ก็ จบแบบเหงาๆนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่สามารถเปิดเพลงได้จริง เดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับผมอยู่ดีก็มีเพลงขึ้นมานะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่าน Ultimate Red Zone เจอกับท่านบริวนะครับ ก็ ไม่ได้ยากมาก นะครับเพียงแค่เราจัดทีม ให้มันถูกหลัก โอ้โห ไอทีมที่แล้วที่ผมเล่นแม่งแปดนาที ไอทีมนี้ก็ผมว่าทีมนี้ค่อนข้างสมดุลแล้ว เดี๋ยว เรา อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร อีก อีกด่านหนึ่งอะ Ultimate Red Zone ด่านที่เจ็ดอะมันจะเป็นด่านที่ค่อนข้างจะต้องจัดตัวตามเงื่อนไขเลยนะ อันนี้ก็จะได้เห็นตัวละครแบบหลากหลายขึ้นนะครับผม โอเค เอามาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่จะลอกทีมนะครับ หรือว่าดัดแปลงทีมจากนี้ หรือว่าเป็นดูเป็น guideline ผมก็สามารถ จัดการได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ใครที่ชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม